สวัสดีตอน5:30นะครับ5 โมงเย็นนะครับ บรรยากาศของทุ่งนานะครับออกมานาตอนเย็นๆนะครับ กับบรรยากาศ ฟ้าครึ้มๆนะครับที่ศรีสะเกษวันนี้นะครับนี่ก็ ไถครับไถหูดไปแล้วครับหูดแต่หัวปีนะครับนอกลบต่อสั่งนะครับเนาะ นี่บรรยากาศ ที่เปลี่ยนไปคือกันนะครับนี่ปกติสิมีแต่เตาฟางเนอยามนี่นะครับ ยามค่ำๆนะครับเบิ่งวิถีคนนอนนานะครับพูนเลี้ยงงัวนะครับ นี่ของงัวเลยครับของงัวมาอยู่นาแล้วครับนี่ในฝั่งหนองเลย นี่ครับมีแต่งัวผูกนะครับตอนนี้ก็เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งแล้วครับ มีเถียงนานะครับพูนครับหอมหมกย่างนะครับ เบิ่งบรรยากาศบ้านทุ่งยามแลงครับ ที่ อำเภออุทุมพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับนี่ ยามแลงๆนะครับเพิ่นกำลังเตรียมเอางัวเข้าคอกเนาะ นี่ครับหลายแม่นะครับบ่ต้องข้ามถนนนะครับ บ้านเพิ่นอยู่ในหมู่บ้านนะครับนี่ก็ได้ออกมานอนนานะครับ ต้องนอนตลอดแหละครับเพราะว่ามีคอกงัวแล้วนะครับ ทำคอกวัวแล้วครับเป็นตะมวนเนาะนี่ก็ทงหน้าก็เปลี่ยนไป นะครับมีวัวอยู่ใน พื้นที่นานะครับบ่ได้เอาเข้าบ้านนะครับเลี้ยงแล้วก็ผูกอยู่นี่เลยนะครับ บ่ได้เฮ็ดฟาร์มใหญ่อย่างนะครับเฮ็ดเป็นแบบเถียงนาหน่อยนะครับไปจะนอนนะครับ นอนเฝ้างัวนะครับนี่คือโอ้งัวเลี้ยวกล่องผม คนเห็นคนว่า <laughs> บรรยากาศยามเย็นๆที่ศรีสะเกษนะครับ วันนี้ฟ้าครึ้มนะครับ เมื่อวานยังใส่เสื้อกันหนาวทั้งวันนะครับ 2-3 วันที่ผ่านมานี่หนาวแห้งนะครับยามกลางวันก็หนาวนะครับ มื้อนี้คือฝนสิตกครับวันนี้ว่าลมหรือ ฝนนะครับนั่นเจ้าของงัวออกมาแล้วครับเนี่ย นี่ครับเอาออกงัวมาผูกไว้ในโพนใน ฝั่งหนองนะครับเฮ็ดคอกงัวไว้นะครับนี่ กำลังเล็มหญ้าอยู่4-6 โมงแล้วครับนี่ เจ้าของก็มาจัดเตรียมพื้นที่นะครับเตรียม ที่อยู่อาศัยของวัวเขาไปกินข้าวออกมานอนนะครับ บรรยากาศนะครับกับฟองกองฟางเถียงนานะครับ บรรยากาศบ้านทุ่งครับอากาศดีครับช่วงนี้ เย็นสบายนะครับหนาวผมมักหน้าหนาวเลยครับผมบ่มักหน้าร้อนนะครับ ไปฝากผู้อยู่ในเมืองเนาะครับผม ผู้ได้กลับบ้านมาปีใหม่ก็คงสิได้ชาร์จแบตผู้บ่ได้กลับก็เอาเบิ่งคลิปนิคมออนทัวร์ไปนะครับ ส่งมาฝากนะครับ เถียงนานะครับทางหลังก็เป็นคลองเนี่ยคลองอีสานเขียวแต่บ่มีน้ำนะครับน้ำแห้งเนาะ ครับบรรยากาศก็มีหมู่ครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีรอบๆนะครับบ่เหงาเลยครับนอนนาเสมอนี่ครับแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบเป็น อยู่อาศัยเลยนะเป็นบ้านนะครับเป็นโคกหนองนานะครับเป็นคอกวัวส่วนหลายก็จะเป็นคอกวัว นะครับอาชีพที่เลี้ยงงัวถ้าบ่มีงัวก็คือสิบ่มีคนนอนนานะครับเนาะ ส่วนหลายนะครับนอกจากว่า เพิ่นสิไม่เฮ็ดตากอากาศนะครับนี่ก็คือ สถานการณ์มันบังคับเพื่อกันนะครับเลี้ยงงัวแบบว่า ถนนมันเจริญขึ้นรถก็เยอะไม่ต้องข้ามถนนนะนี่ก็คือวิธีที่เปลี่ยนด้วยกันได้ต้องลงทุนทำคอกนะครับ ทำคอกวัวนะครับเพื่อจะเลี้ยงในทุ่งนานะครับข้ามถนนไปก็อันตรายนะครับผม รถหลายนะครับ ทำให้ ข้ามลำบากนะอีกคอกหนึ่งครับ คอกวัวนะครับ นะครับหมู่บ้านจะเห็นเป็นหลังคานู้นนะครับไกลๆนะครับ ประมาณ เกือบกิโลแล้วครับเนี่ยไล่เข้าบ้านนะครับ เด็กเลี้ยงวัวนะครับ อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ทางโซนทิศเหนือของหมู่บ้านโซนหน้าผมแหละครับ อันนี้คือต้นมุงมังนะครับนี่คนมาถามสื่อทุกปีครับนี่ ต้นมุงมังนะครับ ภาษากลางผมลืมครับ <laughs> จำบ่ได้นะครับ ต้นราคาดีเลยครับนี่ เขาว่าที่น้องๆนอนน้องประดูเพิ่นว่าต่อไป น้องขยุงนะครับ เพิ่นว่าต่อไปนะครับ คนที่ จักปันตลาดกันกับบ่จักนะบ่แน่ใจคือกันนะครับ ผม ต้นมุงมังนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับ กับโพนนานะครับ เบิ่งทุ่งนายามแลงเลยครับเบิ่งแต่ยามเช้าหลาย นี่ ต้นกามต้นกระเด้าครับนี่ ต้นไม้พื้นถิ่นนะครับ แล้วก็กินได้นะครับ สามารถประกอบอาหารได้นะครับผักกระเด้าลวกใจปนก็ได้นะครับปนปลาทูปนปลาดุกนะครับแสบลาบนะครับนี่โอ้มันมืดเลยนะครับ มายามแลงเนาะนะครับ นี่ต้นกระเด้านะครับ ผักกระเดานะครับผักกระเดาแล้วก็ต้นกามได้แบบนี้มันก็สิไล่ระดับกันต้นกามนี่ไผฟันดีจังสีกินได้ได้ครับแขวดีเนาะ ตอนนี้ผมกับบ่ดีล่ะต้องดองนะครับ ต้นกามนี่ต้องดองนะดอกมันงามๆเลยครับนี่เอาดอกมันไปดองนะอีกจักหน่อยเบิดกระเดานี่ครับนี่เป็น พืชที่ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งนะครับ ได้กินครั้งหนึ่งนะครับ ชีวิตของบ้านทุ่งนะครับเนาะขันมีเวลา จะเครื่องชั่วโมงก็ออกมายางในทุ่งนานะครับ เพื่อสิบริหารขานำนะครับ นี่เพิ่งมีเวลานะครับในรอบหลายเดือนละมายามแลงนะครับ ส่วนหลายก็เดินทางไปหันมานี้นะครับ นี่หอมเมหมอนนะครับ มีหอมมันโบราณนะครับนี่ หอมแดงศรีสะเกษแล้วก็ปลูกพ่อได้กินครับปลูกครัวเรือนนะครับ ปลอดสารปลอดภัยนะครับนี่ บรรยากาศเนาะยามเย็นๆนะครับปูนเฟืองฝ่ายางอยู่หุ่นครับหุ่น นะครับ เป็นหมู่กันนะครับ ไปใส่กับไปในกันนะครับ เป็นเพื่อนกันนะครับ บรรยากาศยามเย็นๆนะครับส่งไปฝากทุกท่านทุกคนนะครับไปบ่ได้กับบ้านปีใหม่กับเบิงนี่เด้อครับสภาพแวดล้อมของ บ้านเฮามันไปหอดไซแล้วเนาะตอนนี้มันก็แห้งแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งแล้วนะครับบ่คือปีใหม่ได้ปีใหม่มามันก็ยังซุ่มอยู่เลยครับ ตอนนี้ดินเริ่มแห้งนะครับเพราะว่าลมแล้วก็ฝนบ่ทันมานะครับ บ่ฮู้ว่าบักม่วงดอกหลายมันสิจับบ่เพราะว่า ฝนบ่ทันห้อยนะครับ ช่วง ตั้งแต่เบิดฤดูฝนมานะครับ นี่ก็โพนได้โพนแต้บ้านผมเอิ้นแต้นะครับ ต้นแต้นี่บรรยากาศ ยามเย็นมันเริ่มมืดซ่าแล้วครับปกติคัน5 โมงครึ่งซ้ำนี่นี่มืดแล้วได้ครับนี่ตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่ก็แสดงว่า เริ่มเข้าหน้าร้อนคันลมเข้าขอให้นะครับลมแห้งนะครับนี่ ลมแรงนะครับผมบรรยากาศยามเย็นๆนะครับส่งไปฝากทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับแล้วก็ ติดตามช่องนิคมออนทัวร์นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณทุกท่านครับผม กดแชร์ให้เด้อครับกันมากดไลค์ครับผม